ครูตุนลูกระเบิดแหละพอรถนายมาไม่กดบึ้ม บางคนค่อยขึ้นไปแคว้นตรงเตงอยู่ปลายยาง สมัยนั้นเออร้อยตาย แล้วควรดูราบ้านเราก็รำทิพร่องตา แต่ควรเพิ่มตาตีทิพซ้ำ ตาร้อยตาขวางระเบิดป้องปัก ปักปักปักจึง ปัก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 จึงจึง ตักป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 ักจึงจึงพอกูรำตาขวางระเบิดคนเล่มอบกันแก่ตาย เวลาไหว้ครูเวลาไหว้ครูไหว้ครูตุนตัวระเบิดสิบนิ้วประดมพระบังคมครูตุนขอบคุณไปถึงอีกหนึ่งสิ่ง ทั้งครูตุนครูระเบิดเพราะประเสริฐจริงครูตุนครูระเบิดเพราะประเสริฐจริงถึงไม่ยิงพอก็เกิดระเบิดเอง โดนก้าวกับใครซ้ายใส่ตุดซ้ายลุดซ้ายคลอนแล้วไปนอนเคลง เพราะพอเป็นครูเจ้าพอเป็นเจ้านักเลงพอเป็นครูเจ้าพอเป็นเจ้านักเลงผัวกันเองก็ถูใจเสียไล่โข <laughs> ถูใจโบกันเองตายกันไล่คน เออ โอ้มึงน้ำท่วมนาบานพังตกขึ้นอำเภอเออคิดเล่น้ำท่วมกูต้องพาลูกเมียขึ้นนอนโดดเอเชีย ที่ซอกกลางคืนเย็นยกขึ้นเอาเมียโยงโยกบนดน รอท้ายเพราะลูกเอาเมียบนดนรอยกันหน้าก็แม่มลูกกูยกขึ้นไปเอาปลายมาควักดนไว้เอ้ย ปลายร้อยปลายแกก็คิดว่าเครื่องจักรกำลังทำงานนั้น แล้วมาพูดเรื่องอะไรกันเหรอแล้วควังไม่ได้ก็เผยอย่าจะ กูอยากจะไปแต่จะตกลงกับผู้หญิงคนนี้ฮะเข้าใจหรือเปล่า ต้องการขอความรักจากนางแล้วไปอยู่กินกับพี่แต่ฉันไม่ไปกับคุณถ้าไม่ไปสักเดียวเราชุดเออเข้ามาชุดที่เอ็ดแม่มเข้ามาที่ เอาเวอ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  เออเออเข้ามาจริงอืมกูไม่ตรงมึงเองอ๋อ อย่าเล่นต่อยลังตา ทำพอได้แต่พอมาเรื่องรบโบโซ อย่าเตื้อเงินตรงนี้หล่นความหาสมุทรเหลืออยู่บาย พวกคนจนกูไม่อยากจะพูดคุยกับพวกมึงอะ ไอ้พวกนี้มันตัวความเจริญบ้านเมืองนี้เจริญได้เพราะว่าคนมีเงินเท่านั้นมีเงินคิดทำอะไรทำได้ กูท้าที่ว่ามึงมีตังข้าวสารแกมึงได้เคยทำได้จดสะพอนฮะ มึงมีตังเป็นล้านถ้าคนจนไม่ทำนายเด็กก็ตายโอ้ไงคนรวยเออ แหม มีตังเป็นล้านจ้าจริงอย่าคิดดีข้าวสารแกคนจนทำหน้าต่อเช้าพัดเพชรใบห้าร้อยกี่ที่ แกงเรียกเรียกสิบกี่ที่ แล้วไม่เกินสามวันเหลือตายโอ้ง กระโดเอ้ย คนรวยตายก่อนเราไอ้หน่อยเออมึงไม่ต้องเครียดมั้ย เราคนจนกินต้มลดเบาหวาน แต่โบ้รวยรวยเนี่ยเกดผมกินแต่ก้องมันมันเหลียวอาร์ตพอกลางคืนเหลียวเคลียเคลียเคลีย โบ้มีตังสมองคิดแต่เรื่องเย็ดนี่โบ้รวยเคลียเคลีย พออายุแปดสิบปีเป็นอามาพลึกตีห้าว่าลุงยกขึ้นเดินในเมืองไปแย่งไปแย่งเย็ดนี่แม่เลยหลักตุบวัวเดี๋ยวนี้ ไอ้หนุ่ยแมลงกูโตใจเปลี่ยนกว่าผ้า เออว่าเพื่อไปตา เออฉันไม่ต้องการจะแต่งงานกับคุณแต่ต้องการเธอเอาเพื่อเอาเพื่อเอาไว้บ่าวเอาวะเอาวะฮะเอาเออ เอาไอ้หนุ่ยเข้าไปเลยมึงนำหนึ่งสองสามเออ ออกเดิน เสียบตัวเสียบตัว สอง สาม โอ้ยแม่บัวตั้งคนตั้งวิ่งเว้ย ไม่จำโซ่เคยกันด้วยไอ้หนุ่ย บ้าตาตัดรูมึงวิ่งแล้วโอ้ เก่ง มา ไปไหม ไปอยู่กับพี่ก็ไม่ บอกเลยว่าไม่ไปไงฉันเป็นศิลปินคุณพูดอย่างนี้หมายความว่าไงไม่ไปชด ปล่อยสิ ปล่อยผู้ชายบ้า ทำอะไรลงไปฮะ ส้มน้ำหน้ากูจะอี้แหมม <laughs> ว่าล็อกนะเพื่อนตบนะล็อกนะ เหยียดแหมมหน้าเสียบกับสักคลิปไอ้ล็อกเลยว่าป้า เธอตบหน้าพี่เลยจ้าจ้า รู้ไหมอะไรมันจะเกิดขึ้นหืม อย่ามาคิดว่าฉันกลัวคุณนะ บ้านเมืองมีขื่อมีแปเออเดี๋ยวรู้อะไรเกิดขึ้น เอาแล้วความยิ่งดารันทดกูมัดรัก